สวัสดีครับ ผม My Mate Nate นะครับ วันนี้เรามาถ่ายคลิป slow motion กับสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลย ดูข้างหลัง วู้วันนี้เราจะมาชกมวยไทยใน slow motion เราจะชกหน้าเราจะชกท้อง ผมอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงบ้างใน super slow motion เดี๋ยวมาเรียนรู้ด้วยกัน Let's go. วันนี้เรามาที่ Payakhin Muay Thai Gym นะครับ แล้วเราจะเข้าไปดูเวทีสองคนนี้จะเป็นคนที่สอนเราที่จะชกมวยวันนี้
ชื่อแม็กครับ
แม็กแล้ว
สวัสดีครับผมชื่อหนิงครับ
นี่ทางสองคนนี้จะสอนผมวิธีที่จะชกมวยไทยให้ถูกต้อง หลังจากนั้นหลังจากที่พวกเขาสอนวิธีที่จะชกมวยให้ถูกต้อง เราจะถ่ายคลิปใน slow motion โอเคเราจะเริ่มกับอะไร
ก็เปลี่ยนชุดก่อนเลยครับอันดับแรกอ่า
เป็นชุดก่อน อ่าแล้วเรามีมีกางเกงมวยไหม
กางเกง
เก่งมวยเก่งมวยครับ
อ่า มีตรงนี้แหละโอเค
อ่าโอเคครับ
เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนชุดก่อนแป๊บนึง โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนชุดแล้ว ตอนนี้ผมจะขึ้นเวทีแล้วพวกเขาจะสอนเวทีที่จะแบบชกมวยพร้อมไหม Let's go.
พี่หนิงนะครับ
โอเค
พี่คนนี้ก็จะเป็นเทรนเนอร์ให้อยู่
เอาเป็นเป็นเทรนเนอร์อ่าโอเคเทรนเนอร์เทรนเนอร์แปลว่าอะไร
อ่าโอเคครับ ครูสอนมวยครับ
ครูสอนมวยเทรนเนอร์นี่แหละเรียนภาษาอังกฤษด้วย
ไม่
อืม
ไม่ไม่ใช่เทรนเนอร์ดมนะ
น่ารักน่ารักโอเค โอเค
เวลาต่อยเราเราต้องต่อยให้ถูกวิธีต่อย
ทุกวิธีคืออะไร
ต่อยหมัดหมัดนี้หมัดนี้ออกมาแต่ว่าหมัดนี้ต้องบล็อกไว้
โอเค มันต้องบล็อกไว้
ป้องกันป้องกันตัวครับป้องกันตัว
ใช่ครับป้องป้องกันที่
อ๋อ
อ่า
โอเค ฉะนั้นถ้าผมโฉกตรงนี้ อันนี้มันต้องป้องกันที่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เหมือนว่าแบบโฉกปุ๊บกลับบ้านใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับกลับบ้าน
โฉกโฉกปุ๊บกลับบ้านจุ๊บกลับบ้าน
ใช่ครับใช่
เป้าหมายของเราก็คือคู่ต่อสู้ปุ๊บปุ๊บไอ้สันหมัดนี้เข้าจุด
อ๋อ
พยายามอย่าให้มันเงยขึ้นแบบนี้เราจะเจ็บข้อมืออย่างอแบบนี้ก็ไม่ได้
ต้องเก่ง
ไม่ได้เลย
ใช่ครับเราต้องเก่งไว้ปึ๊ก
อ่า
เอา
อ่าผิดผิดฝั่งโอเคเอาใหม่
เอามาปุ๊บอ่า
สองสามปึ๊บอึ้งอ่า
อ่าโอเคเพราะว่าถ้าไม่ได้ป้องกันตัวเดียวเขาจะแบบ
อ่า
ปึ้งแล้วคุณจะหลับเลยหลับยาว
จะแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ปึ๊บตึ้ง
อ่าหลับยาว <laughs> แล้วผมจะซ้ำ
เนี่ยครับหนึ่งสอง
<laughs> มีใครกลัวไหมโอเคโอเคสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับ slow motion คือไฟฉันเรามีไฟหนึ่งอันสองอันแล้วกล้อง slow mo ตรงนี้โอเคต้องนับก่อนนะ
พร้อมยัง
แล้วจะจะชกตรงนี้ใช่ไหม
โอ้โห
โอเค
หนึ่งสอง
วู้เจ็บเนี่ยเป็นอะไร เจ็บไหม
เจ็บจุก
ครั้งนี้แบบเอาวับเลย Here we go. หนึ่ง สองสาม
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love.
ให้โดนประมาณตรงแก้มอะครับ
น้องแก้ม
ถ้าโดนปลายคางแล้วมันจะเป็นอันตรายกันครับ
อันอะไรพร้อมไหมครับ
เรียกรถเรียกรถ
Here we go.
หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวกล้องพร้อมไหม
สอง กล้อง
กลัวกลัวจะพลาด
สาม
อ้าวว้าวอันนั้นดิ สองสาม ฮัลโหล เจ็บไหม
ยังโอเคอยู่
โอเค โอเค คนนี้ขำเลย คนนี้มีความสุขมากเกินไป
You say you wanna try, but you never do. Sugar. Reason why we lose.
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากที่ดูคลิปวิดีโอนี้ ถ้าเกิดคุณชอบอย่าลืมกดติดตามที่ช่อง YouTube ของผม My Mate Nate และผมอยากจะขอบคุณแม็กกับนิ้งที่ช่วยผมที่ช่วยสอนวิธีที่จะโชว์ให้ถูกต้อง เดี๋ยวเจอกันอาทิตย์หน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ โอเค